อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bearzan Life นะครับวันนี้เป็นอีกวันที่ผมจะเดินทางกลับไปที่ประเทศไทยแล้วนะครับซึ่งครั้งนี้ผมบินด้วยสายการบินโอมานแอร์ซึ่งพบปัญหาก็คือมันเปิดเช็คอินช้ามากๆทำให้แบบผมพลาดเวลาไปเยอะเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ารอบนี้นะครับผมได้เอ่อจอง Lounge วี ไอ พี แล้วก็ผมจะพาทุกคนไปดูว่า Lounge วี ไอ พี นี้มันเป็นยังไงแต่น่าเสียดายมากๆที่มันเปิดเช็คอินช้ามันก็เลยตอนนี้สายแล้วเหลือเวลาแค่สองชั่วโมงเดี๋ยวผมจะพาไปดูให้ได้แล้วกันนะครับว่า Lounge วี ไอ พี ที่สนามบิน Istanbul เนี่ยมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
สำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับว่าคำว่า Lounge เนี่ยมันแปลว่าอะไรนะครับในสนามบินเนี่ยก็คือเป็นห้องรับรองพิเศษนะครับหรือว่าห้องรับรอง วี ไอ พี ก่อนที่เราจะขึ้น flight ที่เราจะบินเนี่ยก็จะมีห้องรับรองให้เราสามารถเข้าไปนั่งชิลสบายๆสามารถพบปะหรือว่าสามารถเข้าห้องน้ำอาบน้ำหรือแม้แต่บางที่เนี่ยจะมีที่นอนให้ด้วยนะมีที่นวดแล้วก็มีอาหารให้กินก่อนที่เราจะขึ้นบิน flight นั้นๆนะครับซึ่งไอ option ต่างๆเหล่านี้มันจะมีตามราคาของ Lounge ต่างๆนะครับ Lounge ที่แพงขึ้นอ่ะอาจจะหลักหมื่นหรือที่เขาบินแบบ first class เนี่ยก็จะเข้า Lounge ที่ราคาสูงมากๆก็จะมี option ต่างๆที่ค่อนข้างครบครันมากๆผมเนี่ยในฐานะเด็กบ้านๆคนหนึ่งนะครับก็มีความที่อยากจะลองสัมผัสเหมือนกันนะครับว่าการเข้า Lounge เนี่ยมันเป็นอย่างไรเพราะว่าเดิมทีเนี่ยผมชอบดูเรื่องราวเกี่ยวกับการบินอยู่แล้วโดยเฉพาะช่อง Spin Nine นะครับเรื่องการเดินทางด้วยเครื่องบินเรื่องสนามบินหรือแม้แต่เรื่อง Lounge เนี่ยพี่แกก็จะพูดถึงเยอะมากๆเหมือนกันนะครับดังนั้นคลิปนี้เนี่ยผมตื่นเต้นมากๆเพราะว่าผมได้ option Lounge ฟรีจาก ทริป ดอท คอม อันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะเพราะว่าผมเป็นบัตรสมาชิก Diamond ของ ทริป ดอท คอม ดังนั้นผมมีสิทธิ์เข้าใช้ Lounge ฟรีสองครั้งต่อหนึ่งปีนะครับเดี๋ยวผมจะมาดูนะครับว่า Lounge ฟรีที่ผมได้เนี่ยกับจินตนาการที่ผมวาดไว้ในหัวก่อนที่ผมจะมาถึงเนี่ยมันจะเหมือนกับที่ผมใฝ่ฝันไว้หรือเปล่ามันจะหรูหราจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้กันนะครับผม
เดินเข้ามาหลังจากตมเมื่อกี้ก็ให้เลี้ยวซ้ายนะครับผมแล้วก็ Lounge วี ไอ พี เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ตรงแถวแถว gate A นะครับผมอาจจะต้องเดินไปที่ gate A ก่อนซึ่งเครื่องของผมเนี่ยมันเป็น gate C นะครับผมก็ต้องไป gate A ก่อนนะเพื่อที่แบบไม่ให้พลาดเพราะว่าจองแล้วนะคุณก็ต้องก็ต้องไปให้ได้อะเฮ้ยอันนี้เปล่าใช่แล้วอันนี้แหละ <laughs> Lounge ของเราเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรไป
A few moments later.
ลงไปไหมครับผมผิดเล้าครับผมไม่ใช่เล้านี้เมื่อกี้ก็พูดอยู่ว่าใกล้ๆ gate เอ หก อันนี้ไม่ไม่ยังไม่ถึง gate A ก็ขึ้นมาแล้วอ่ะเดี๋ยวไป gate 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 เอ หก กันนะครับทุกคนไป
three twenty-eight A M.
นี่นะครับมาเจอแล้วก็เดินสักไกลนะครับ ไอ จี เอ Lounge Pop Up ก็เดี๋ยวเข้าไปแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับเดี๋ยวขอปิดก่อน
ตอนที่ผมเข้าไปเนี่ยพนักงานเนี่ยจะให้สแกน คิว อาร์ Code ที่ทาง ทริป ดอท คอม จองให้ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์ให้เลยนะ ถ้า ทริป ดอท คอม ดูคลิปนี้อยู่ก็ติดต่อสปอนเซอร์นักศึกษาตัวน้อยๆคนนี้ให้หน่อยนะ ผมเดินทางกับคุณมาเยอะแล้ว ช่วยๆกันหน่อยนะ โอเค หลังเข้ามาใน Lounge เนี่ยผมมุ่งตรงไปที่อาหารก่อนเลยอาหารในนี้ตักได้ไม่อั้นมีทั้งอาหารคาวขนมหวานผักผลไม้ส่วนเครื่องดื่มทั้งตู้เย็นเนี่ยก็หยิบมากินได้เลยนะครับแล้วก็มีเครื่องชงกาแฟให้คอกาแฟด้วยนะแต่อาหารเนี่ยก็ไม่ได้หรูหราขนาดนั้นครับมันดูดีกว่าอาหารหอขึ้นมานิดเดียวเองคนที่เรียนอยู่ตุรกีคงเข้าใจดีนะดูแค่หน้าตาก็รับรู้ถึงรสชาติได้เลยล่ะสำหรับ Lounge นี้ผมมองว่ามันเป็นแค่ห้องรับรองเล็กๆห้องหนึ่งที่ติดอยู่กับ gate ละกันมีแค่โต๊ะเก้าอี้ไว้นั่งสามารถชาร์จโน้ตบุ๊กแล้วก็ทำงานไปด้วยมีทีวีเปิดอยู่แล้วมีจอแสดงสถานะเที่ยวบินให้เราได้เช็คด้วยนะจะได้ไม่ตกเครื่องและมีวิวตรงหน้าต่างเป็นสนามบินสิ่งอำนวยความสะดวกในนี้ไม่ค่อยมีนะห้องนอนก็ไม่มีห้องอาบน้ำก็ไม่มีหรือแม้แต่ห้องน้ำเนี่ยยังไม่มีเลยครับถ้าจะเข้าก็คือต้องออกนอก Lounge ไปเข้าห้องน้ำข้างๆ gate ถือว่าสมราคานั่นแหละกับที่ได้มาฟรีและถ้าจ่ายเองก็ตกประมาณ สามพันสี่ร้อย บาทต่อครั้งนะคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผม
ขอโทษที่ใน Lounge เมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไรเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเงียบแล้วก็ไม่อยากจะรบกวนใครเนาะตอนนี้ผมออกมาจาก Lounge แล้วนะครับผมอ่ะผมขออธิบายเลยแล้วกันว่าทำไมผมถึงเข้า Lounge เอาจริงๆมันไม่จำเป็นจะต้องเสียตังค์เข้าไปเลยนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายนะผมแอบฟังมาเมื่อกี้เขาบอกว่าอยู่ประมาณหนึ่งร้อยดอลลาร์หนึ่งร้อยดอลลาร์ก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทอะนะ สองถึงสามพัน ประมาณนั้นนั่นแหละทุกคนแต่เหตุผลที่ผมเข้าก็คือผมเนี่ยเป็นสมาชิกบัตร Diamond ของ ทริป ดอท คอม นะครับผมก็คือมันจะมีหลายเลเวลนะครับสำหรับสมาชิกเลเวลอ่า Platinum เลเวลทองเลเวลอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าผมเนี่ยอยู่ในเลเวลสูงสุดนะครับก็คือผมมักจะจองตั๋วกับ ทริป ดอท คอม เยอะมากๆก็เลยผมได้สิทธิ์เข้า Lounge นะครับฟรีนะครับสองครั้งต่อปีนะครับซึ่งครั้งนี้ผมเลือกที่ Istanbul ก็อย่างที่เห็นนะครับก็ไม่ใช่เป็น Lounge ใหญ่อะไรขนาดนั้นที่มันเหมือนกับว่าแทนที่คุณจะมารอที่เก้าอี้แบบนี้คุณ คุณ มือถือตกแล้วนะครับผมก็คือแทนที่คุณจะไปรอที่เก้าอี้แบบเมื่อกี้นะครับคุณก็ไปรอในห้องที่มันดีๆนะนี่นะครับก็คือในแต่ละประตูเนี่ยสมมติว่า ซี หนึ่ง เอ้ย ซี สี่ ซี สาม อะไรประมาณนี้มันจะมีเก้าอี้ใช่ไหมแล้วเมื่อกี้มันก็อยู่ที่ประตูหกนะครับก็คือ เอ หก แล้วข้างๆมันก็เป็นห้องพิเศษนะครับ วี ไอ พี ก็ประมาณนั้นเลยแค่นั้นเลยจริงๆไม่ได้มีเป็นห้องอาบน้ำสปาหรือว่าห้องน้ำแม้แต่ห้องน้ำยังไม่มีเลยนะครับทุกคนถือว่าเป็น Lounge ที่ค่อนข้างเล็กบริการแค่อาหารแค่นั้นเองนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบสองเนี่ยผมจองที่กัวลาลัมเปอร์นะผมเห็นในตั๋วแล้วมันก็มีห้องอาบน้ำด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวด้วยแต่ตอนนี้ผมขอขึ้นเครื่องก่อนนะเดี๋ยวมันตกเครื่องของผมก็คือ ซี สาม ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมค่อยค่อยพูดต่อนะทุกคน
Day two.
โอเคสี่ชั่วโมงถัดไปตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่มัสกัตประเทศโอมานนะครับผมก็มาถึงตรงนี้แล้วก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็แค่พาไปดูว่า Lounge ราคาประหยัดแต่ว่า Lounge ฟรีที่ Istanbul มันเป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Lounge วี ไอ พี ของแท้ที่กัวลาลัมเปอร์นะครับอย่าลืมกดติดตามเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ